หลวงพ่อคะลูกอยากจะเรียนว่า ทุกสถานที่ปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อได้เมตตาสร้างขึ้นนั้น ล้วนเป็นสถานที่สัปปายะ อยู่สบายสไตล์สวรรค์ เอื้อต่อการเข้าถึงธรรมอย่างที่สุด เหมือนเป็นสถาบันในการเรียนรู้สู่ความสุขที่แท้จริง นี่ก็ ยังมีอีกหลายแห่งนะจ๊ะแต่พอดีเรา ยังขาดทีมงาน ที่จะ คอยบริการดูแลในทุกๆด้าน เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าถึงธรรมเนี่ย บางแห่งเป็นน้ำตกนะ มีน้ำตก สวยสวยมาก บางแห่งนี่เอามีน้ำพุร้อน ดีที่สุดในโลกเลย ว้าวสวยงาม เป็นน้ำพุร้อนๆนะ เรียกว่า ใครอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงก็ต้องตรงนี้ แต่เรายังไม่ได้สร้างนะ บางแห่งมีน้ำแร่ โอ้ เจาะตรงไหนน้ำแร่ สุดยอดเลย นี่นะจ๊ะ และอากาศก็ดีดีเย็นสบาย ที่ไทยก็สวยงาม สดชื่น สงบเงียบเรียบง่าย อยู่สบายเข้าถึงธรรมกายทั้งหมดนั่นแหละ มีหลายแห่งบางแห่งเป็น ทะเลนะ มีแห่งเดียวเลยในโลกที่มองจะได้เห็น3จังหวัด เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดวงอาทิตย์ตก เห็นทะเลสองซีก ได้อยู่บนยอด สุด ของ ภูเขา มองไปโอ้สวย ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีระยะของเกาะ ที่สวยสวยทีเดียวนะจ๊ะ เกาะที่ดูคือถ้าไกลไปเนี่ย เราต้องเล็งกันดูถ้าใกล้มันก็ต้องคอก็ต้องอย่างนี้เลย ถ้าไกลก็ต้องอย่างนี้ แต่นี่พอดีพอดีในระดับที่เราดูแล้วสง่างามกันแหละ สวยสวยทีเดียวอากาศกำลังสบายสบายเป็นทะเลที่ไม่เหนียวตัวน่ะ ตัวไม่เหนียวเหนอะหนะ คือตัวจะสะอาดเกลี้ยงเลย นี่หลายแห่งแต่เหลือแต่ทีมงานเนี่ยนั่นเองนี่นะ จะรองรับ เลยยังไม่ได้ทำเนี่ย